รักใน ราชทินนามของหลวงปู่นั่นก็คือพระครูวิริยังโสพล เป็นราชทินนามเดิมของหลวงปู่บัวคำ มหาวีโรซึ่งเป็น เจ้าอาวาสรูปแรกของวัดป่าสัมมานุสรณ์ วันนี้เราคณะศิษยานุศิษย์สาธุชนญาติโยม ทุกท่านทุกคนที่เดินทางมาถึงแล้วก็ขอให้ท่านได้ หาที่นั่งให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคณะศิษยานุศิษย์สาธุชน ญาติโยม ทุกท่าน ได้กราบได้ไหว้เสร็จเรียบร้อย ท่านจึงเดินไปหาที่นั่ง สำหรับครูบาอาจารย์นะครับที่อยู่ด้านหลังประรำพิธีแห่งนี้ นิมนต์ครูบาอาจารย์นะครับที่ยังไม่มีที่นั่ง นิมนต์ไปที่ศาลาใหญ่นะครับมีที่นั่ง
ผู้คนเยอะมากเลยนะครับ
ว่างอยู่เยอะประมาณ สี่ห้าร้อยรูปครับที่จะรองรับครูบาอาจารย์หลายรูป